รับราชการมา สิบเจ็ด ปีไม่มีทรัพย์สินเลยนะคะ มีหนี้สินประมาณ สอง ล้านกว่าบาท นั่งนั่งทำงานอยู่เจ้าหน้าที่ธนาคารก็โทรมาชีวิตก็เลยต้องหาทางออก พี่ดาด้าก็เลยตัดสินใจมาลองทำธุรกิจออนไลน์ที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งได้มีรถในฝันคันนี้นะคะ บอกเลยว่ามาไกลเกินฝันมากๆ ขอขอบคุณบอสจากใจจริงค่ะบอส
วันนี้พี่ดาด้าได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้เราจะมาจากคนที่ติดลบ แต่เราก็สามารถจะลุกขึ้นมามีชีวิตใหม่ได้ ด้วยสมองแล้วก็สองมือเรา วันนี้ดีใจด้วยจริงๆครับ ที่เห็นพี่ดาด้ามีชีวิตที่ดีขึ้น ยินดีด้วยครับ
รถคันนี้คือเครื่องหมายของความสำเร็จ วันนี้ผมยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่พี่ดาด้ากลายเป็นต้นแบบอีกหนึ่งคนแล้วครับ ยินดีด้วยครับ